สวัสดีครับวันนี้มีเหรียญปัม๊มเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไล่สุพรรณเหรียญน,นี้หน้าแบบนี้เป็นเหรียญกลมเขาเรียกเหรียญกลมมีเล็กมีใหญ่ถ้าเหรียญเล็กน่าจะไม่ใช่หน้านี้นะอันนี้หน้าใหญ่เรียกกลมใหญ่ด้านหลังเป็นยันมงกุฎพระพุทธเจ้าเหรียญมีเนื้อเดียวเป็นเนื้ออปาก้าครับแต่บล็อกหน้าบล็อกเดียวบล็อกหลังมีสองบล็อกบล็อกหลังคือบล็อกผด บล็อกผิวขู่ขัดกับบล็อกเรียบบล็อกเรียบคือบล็อกที่โรงงานเขาขัดเหรียญมานะครับเหรียญน,นี้มีเอกลักษณ์คือเหรียญตัดข้างเนี่ยจะถูกแต่งจะถูกแต่งเราจะมองไม่เห็นใบตัดแต่จริงแล้วก็เป็นการสร้างเหรียญยุคหลัง2อ0 0คือเหรียญมีใบตัดมีรอยใบตัดกินแล้วมีรอยหักรอยแตกนะใบตัดครึ่งใบแต่ว่าเขาถูกโรงงานขัดนะครับขัดแต่งเหรียญทําให้เหรียญแลดูเหมือนพระ เหรียญศึกเรียบๆเหมือนบล็อกกระสับแต่จริงแล้วคือเหรียญแตกถูกแตกเหรียญหลังก็จะถูกขาดจนมองไม่เห็นขึ้นไม่เห็นขึ้นไม่เห็นผิวกุขาก็ถือว่าแยกออกเป็นอีกบล็อกหนึ่งคืนี้เหรียญนี้เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยผมก็ไม่เคยเจอเหรียญเกนะแต่ว่าก็ประมาทไม่ได้เพราะเหรียญมีราคาแล้วนะครับเป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้าเวลาเราหยิบเหรียญขึ้นมาเนี่ย ให้ดูเส้นหน้าผากบอกหน้านะครับเส้นหน้าผากจะคมลึกจะคมลึกหน้าพระเนี่ยอย่าให้เพี้ยนหน้าพระเนี่ยเมตตานะครับล่องตาเห็นเส้นคาดไหมครับเนี่ยเนี่ยเส้นคาดเส้นเนี้ยต้องติดนะเมตตาหน้าไม่เพี้ยนแล้วเนื้ออปาก้าเนี่ยเวลาเราส่องไปต้องเจอสาสาเห็นแดงแดงไหมครับเนี่ยแดงๆงไม่ว่าจะจี้ไปตรงไหนอ่ะเนี่ยมันจะขึ้นสาอย่างเงี้ย มันตามอายุไม่ใช่ขาวๆเงาๆเหรียญมันจะไม่แท้นะเนี่ยบล็อกหน้าเส้นหน้าผากต้องลึกส่วนบล็อกหลังเนี่ยพยายามดูความคมความคมของเส้นขนแมวเห็นไหมครับในร่องยันที่เป็นองพระเห็นเส้นขนแมวไหมถ้าอย่างนี้เราจะถอดไม่ติดนะเนี่ยจะถอดไม่ติดเห็นไหมครับเส้นขนแมวจะปรากฏเยอะหน่อยแต่จุดหนึ่งที่ผมจับเจอเนี่ย ชอบดูเหรียญที่มีบ่าใชไหมครับบ่าหูเหรียญผมเรียกบ่าหูเหรียญล่องตรงเนี้ยจะลึกจะลึกนะครับจะลึกรูปิ้นจะเยอะเจาะรูปิ้นมาจากข้างหน้าเห็นไหมครับเจาะข้างหน้าปิ้นมาข้างหลังเนี่ยคีบจะเยอะคีบจะเยอะเหรียญไม่ค่อยมีการเก็บขอบ,หบ,เ,ขอบนนนเห็นไหมครับเนี่ยขอบก็จะปิ้นล้นสาเห็นสาไหมครับเนี่ยคาบคาบแดง ครา,าบแดงแดงเยอะในอัปปากาทนี่ถ้าเจอเนี่ยเหรียญแท้เลยเแล้วเส้นขนแมวเห็นไหมครับเส้นขนแมวอย่างนี้จะทําให้เราจ่ายเงินแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน mm hmm. เหรียญกลมใหญ่ปี06นบล็อกเรียบบลอกหลังเรียบลงพ่อมุ่ยวัดดอนไล่ครับ